สดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศี พบกับอาจารย์เจน เทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อยู่ปราสาทเลยนะคะ ต้องบอกว่าหรูหรามากๆนะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎนะคะ ต้องบอกสัปดาห์นี้นะคะ อยากจะไปต่อแต่ทำไมท้อเหลือเกิน ใช่ไหมใช่ไหม รับสารภาพมานะคะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของการงานจะมีอารมณ์ค่อนข้าง sensitive แต่ที่มากกว่า sensitive คือในเรื่องของระบบงานของคุณ คุณไม่ค่อยไว้วางใจใครเลย เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นหัวหน้างาน กลุ่มที่เป็นเจ้าของกิจการ กลุ่มที่กำลังทำ process งานใหญ่ ๆ เมื่อคุณไม่ไว้ใจใคร ฉะนั้นคุณจะทำงานใหญ่ค่อนข้างลำบากนะคะ กลับไปปรับเปลี่ยนนิดนึง หรือต้องการที่จะ บินเดี่ยวนะคะ ถามว่าไปได้ไหม มีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้บินเดี่ยว ได้มีการ ทำอะไรแต่กำลังรอคอยเวลาอยู่นั่นเอง ช่วงนี้คุณก็จะมีความอ่อนไหว sensitive ทุกเรื่องนะคะ เรื่องการงานหลักๆ และแน่นอนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่าน อาจารย์จะใช้คำว่า ถ้าเราไม่ไว้ใจใครเลยมันไม่สามารถทำการใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นคนเข้ามาถือว่า เป็นกัลยาณมิตร เมื่อเขาหมดบุญจากเราไปก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินนะคะ กระแสบุญที่คุณสร้างคุณงามความดีไว้ทำความดีไว้ ตรงนี้เกี่ยวอะไรกับความดีและการเงิน แปลกกว่าทุกๆราศี เพราะฉะนั้นใครที่เกิดในชาวราศีกรกฎและได้สร้างคุณงามความดีไว้นะคะ มีพลังขององค์เทพเทวาครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณขอคุณทำพิธีขมากรรม คุณทำพิธีขอพร ส่งรายงานความดี อาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นกุญแจที่จะไขชีวิตของคุณได้พรั่งพรูมาก ไม่อย่างนั้นจะรู้สึกเลยว่าติดอะไรติดอะไร เพราะฉะนั้นพิจารณาด้วยนะ เรื่องการแก้บนหรือติดสัจจะวาจาในเรื่องอะไรนะคะ ไม่งั้นชีวิตจะเหมือนโดนใส่กุญแจล็อกเลยนะอ่ะต่อมาทีนี้ในชาวราศีกรกฎนะคะ การงานไปแล้วนะ การเงินไปแล้ว ทีนี้ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนะคะ ระแวดระวังมากๆเลย หลอนนะคะ ออกแนวหลอนๆนะคะ ในชาวราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นในความระแวดระวังและบวกความตอนนี้ไม่ไว้ใจใครเลย และเหมือนมีการนับประมาณนับถอยหลังอะอยากจะเลิกแล้วนะอะไรอย่างนี้ feel นี้หรือเปล่า แต่จริงๆก็ไม่ได้เลิกนะคะ ทีนี้ใครทุกข์ล่ะทุกข์เอง เพราะฉะนั้นปล่อยตัวสบายๆนะคะ อาจารย์แนะนำเช็คดวงชะตา แล้วก็ก้าวอย่างเป็น step ไม่อย่างนั้นคุณถ้า feel นี้นะ อารมณ์หรือดวงชะตา feel เนี้ยอาจารย์บอกเลยว่าโรคประสาทถามหาก่อนที่คุณจะสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันยุ่งเหยิงมากๆ ตามหลักโหราศาสตร์ก็ดาวก็วุ่นยุ่งเหยิงเต็มทีแล้วนะคะครูบรมอาจารย์ครูบาอาจารย์ยังต้องหลบต้องไปอยู่ที่ไกลต้องมีชั้นเชิงเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่นิ่งๆ เตรียมน็อกได้เลยวางแผนให้ดี เช็คดวงนะคะ เช็คดวงกับอาจารย์ก็ได้ ถ้าลูกศิษย์เก่าๆนี่ทักเข้ามาเลยนะคะ มีราคาพิเศษ ดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎส่วนในเรื่องของสุขภาพ ให้พึงระมัดระวังเรื่องต้นคอนะคะ แล้วก็ข้อมือมีปัญหานะคะ แล้วก็อย่างนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีอาการเหมือนปวดขาผิดปกติ แสดงว่าติดแรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์เขาจะดึงไม่เหมือนไม่ให้เราไปต่อ พวกอย่างนี้จะมีพิธีในเรื่องของการส่งเคราะห์การบัดพลี ส่งสิ่งที่ไม่ดีนะ นี่คือเรื่องของพิธีกรรมอาจารย์จะทิ้งท้ายไว้เสมอๆเพราะอาจารย์เป็นเจ้าพิธีกรรมเหนือดวง ฝากประมาณนี้และในชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าอยากจะ ให้ร่างกายนะคะ มีกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นตัวนะคะ ก็ให้ดื่มชาบัวตัวหอมนะคะ ใครสนใจก็ทักในไลน์ส่วนตัวของอาจารย์ได้ ให้ใจเบาสบายไม่เครียดแล้วก็ตัวหอมด้วยนะคะ ฝากประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้อารมณ์มุ่งมั่นตั้งมั่น อดีต อนาคต ปัจจุบันเนี่ยคิดให้มันเสถียรอย่าลงไปอดีตพอจิตมันย้ายไปตรงอดีตปุ๊บ รีบปัดทิ้ง ถ้ามันไปอนาคตมาก รีบปัดทิ้งไปเพราะอยู่กับปัจจุบันให้ดี ส่วนเคล็ดลับฟังดีๆอาจารย์จะสอดแทรกอยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรายเดือนเรามาลงลึกกันนะ ฝากประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ